ไหนบอกจะหน้าบึ้งตลอดงาน ยิ้มหน้าบานเชียว
แล้วนี่แกไม่คิดจะประกาศศักดาในฐานะแฟนตัวจริงบ้างหรือไง
คิดสิพ่อ ทำไมจะไม่คิดล่ะ พ่อรอดูฝีมือฉันก็แล้วกัน
เวรกรรมมันติดจรวดเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้จะระวัง
หนูขอโทษนะคะ
โอ๊ยตายแล้วหนูไม่ได้ เดี๋ยวเสื้อผ้าเลอะหมดเบ้งครับเร็วสิเช็ดพื้นให้สะอาดเดี๋ยวแขกลื่นหกล้มแย่เลย
คุณมิน
ไม่ได้
โอ้โหโอ้โห ครับ ครับครับผ้า
มีเป็นไงบ้างครับคุณแม่
กลับไปกับกำนันแล้วฝากแม่ขอโทษด้วยที่ทำให้งานเสียหาย
แล้วเขาเจ็บตรงไหนบ้างไหมครับ
โชคดีที่สปาเกตตี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ไม่อย่างนั้นเราได้ไปโรงพยาบาลแน่นี่เห็นไหม ฟ้าดินยังไม่ส่งเสริมให้ลูกแต่งงานกับนางออนนั่นเลย มีเรื่องกลางงานแบบนี้แม่ว่าไม่ถึง3 เดือนน่ะได้เลิกกันแน่
<laughs> แต่ฉันว่าฟ้าดินลงโทษยายมีนานั่นมากกว่านะ นี่ ไม่ต้องมาจ้องหน้าฉันแบบนี้เลยนะฉันพูดความจริงเพราะว่าตัวฉันเนี่ยนะจับตาดูแม่นั่นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รู้ด้วยว่ามันตั้งใจที่จะมาป่วนงานวันนี้
คุณย่าหมายความว่าไงครับ
ก็เพราะว่าย่าน่ะเห็นกับตาไงว่ายายมีนานั่นน่ะมันตั้งใจที่จะผลักเหล็กเสริมให้ไปชนหนูออนให้ล้มย่าเห็นย่าก็เลยเข้ามาขวางได้ทัน
นี่คุณแม่พูดอะไรคะเนี่ยคนอย่างหนูมีไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ
เหรอเอาที่เธอสบายใจเลยก็แล้วกันนะฉันไม่อยากจะเถียงกับเธอให้มันเปลืองน้ำลาย ป้าเอกไปช่วยหนูออนส่งแขกดีกว่านะลูกนะไปจะได้ทันเลิกส่งตัวเข้าหอไป เร็ว
อย่าไปฟังคุณย่าเลยนะครับแม่ เดี๋ยวผมไปส่งแขกก่อน
หนูมีนออกจะเป็นคนดี ทำไมถึงชอบมองในแง่ร้ายนักนะ
เทนเทนเทนเท
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอครับคุณย่า
ไม่ได้สิ ก็เอกน่ะยอมที่จะตามใจย่าแล้วก็ต้องตามใจมันสุดๆไปเลยสิเพราะย่าเองก็อุตส่าห์ยอมแล้วไงยอมที่จะไม่จัดงานแต่งงานที่มันใหญ่โตที่สุดในโรงแรมของจังหวัดนี้แล้วก็ถือว่าย่าน่ะก็ยอมเอกแล้วเหมือนกันนะ หนูออน หนูออนจ๋า มีหลานให้ย่าเร็วๆนะ
ทนนะออน แค่3 เดือนเองก็จบแล้ว
เอา ยืนเฉยอยู่ทำไมล่ะจะไม่เนื้อบุญปล่อยให้บ่าวสาวเขาอยู่กัน2 ต่อ 2ได้แล้วนะจ๊ะ
ตาเอก มีสติตลอดเวลานะลูกนะ อย่าไปพลาดท่าเสียทีให้มันล่ะ
จิ นะจ๊ะคนดีของย่า ขอบใจมากนะจ๊ะสลานที่มาช่วยงานวันนี้น่ะ
จะไม่มาได้ยังไง เป็นตัวต้นเหตุให้เรื่องมันบานปลายถึงขนาดนี้
ยังไง ผมฝากดูแลออนด้วยนะครับคุณนาย
โอ้ยไม่เอาสิเรียกย่าได้แล้วเพราะว่าสลันน่ะเป็นพี่ชายของหลานสะใภ้ย่าก็นับว่าต่อจากนี้ไปเราก็เป็นเครือญาติกันแล้วไงไม่ต้องห่วงนะย่ารับปากจ้ะว่าจะดูแลหนูออนให้เป็นอย่างดีจะรักให้เหมือนหลานแท้ๆคนหนึ่งของย่าเชียวนะ
ขอบคุณมากนะครับคุณย่า
จ้า
บังคับให้หลานในไส้แต่งงานแบบไม่เต็มใจ แบบนี้ไม่เรียกว่าดูแลดีหรอกนะคะคุณแม่
เน่ ถ้าไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็เงียบไปเลยก็ได้นะไม่มีใครเขาว่า
งั้นผมลากลับก่อนนะครับคุณย่าครับ
จ้าโชคดีขับรถดีๆนะ ไปลูกไป เฮียตง
จะนั่งอีกนานไหม จะไปอาบน้ำก็ไปอาบ ถ้าไม่ไปอาบผมจะได้เข้าไปอาบแทน
คุณจะไปอาบก็ไปอาบก่อนเลยฉันจะไปนอนห้องอื่น
ไหนบอกจะอยู่ทำหลานให้คุณย่าไง
พูดเหมือนอยากได้
คุณอย่ามายอกย้อนนะ คนที่ยอมแต่งงานเพราะเงินคือคุณไม่ใช่ผม แล้วก็ไม่ต้องมาทำตัวเหมือนกลัวว่าผมจะไปทำอะไรคุณหรอกนะต่อให้คุณนอนแก้ผ้าทั้งคืน ผมก็ไม่ทำอะไรให้เสียเกียรติผมหรอก
เออล่ะล่ะ
คุณย่าไปนั่งทำอะไรตรงนั้นครับ
อ้าวก็เข้าหอคืนแรกเนี่ยเขาห้ามบ่าวสาวออกจากห้องนะย่าก็เลยต้องมานั่งเฝ้าอยู่อย่างนี้ไง บาย
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ